สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนนะคะอยู่ในช่อง KandNot TV เช่นเคยค่ะ อยู่ในซีรีส์ Minecraft 1.21.60 Action and Stuff นั่นเอง เป็น EP ที่ 4 แล้วนั่นเอง เมื่อ part ที่แล้วนะได้ทำการลงถ้ำไปซึ่งนะก็ได้เหล็กแล้วก็แร่ชิ้นอื่นมาค่อนข้างเยอะมากๆเลย ใน EP นี้นะมีเป้าหมายอย่างหนึ่งก็คือหา Emerald เพื่อนำไปใช้กับพ่อค้าพเนจรนั่นเอง ที่หา Emerald ง่ายๆเลยก็คือไปทำ quest กับพวกชาวบ้านนั่นเอง โอเคจัดของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปได้เวลาไปทำ quest กับชาวบ้านดีกว่า แล้วก็น้องลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าน้องได้เพิ่ม shader เข้ามาในซีรีส์นี้ด้วยนะ ก็จะทำให้บรรยากาศดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะ แต่ก็พูดถึงเรื่องนี้แล้ว มีหลายคนถามว่าน็อตเอา add-on เนี่ยมาจากที่ไหน อันนี้นะบอกไว้ก่อนว่าน็อตซื้อมาจากตัวเกมในร้าน Marketplace นะของ Minecraft อ่ะ อันนี้เราซื้อมาประมาณสัก300กว่าบาท ก็คือ Action and Stuff นั่นเองที่เราซื้อเข้ามา เราไม่ได้ไปโหลดมาจากพวกแอปเขียวนะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะแอปเขียวคืออะไรนะ ก็ไม่ได้ไปโหลดมานั่นเอง เราพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวมีหลายคนถามว่า แล้วเวอร์ชั่นฟรีก็มีแต่ทำไมไม่เอาล่ะ โอเคนะได้ปรับเป็นมุมกล้องมุมมองที่2นะ ทุกคนจะได้เห็นวิวบรรยากาศที่เพิ่มมากขึ้นที่เราเอา mod อีกตัวเอามาใส่นะ เป็น mod ที่ทุกคนก็ได้รู้จักนะเกี่ยวกับพวกบรรยากาศอะ บอกเลยว่าเหมือนในตัวอย่าง trailer ของ mod Action and Stuff เหมือนกับเป๊ะเลย อ้อแล้วก็เรื่องที่ว่าทำไมน้ำไม่ไปโหลดของฟรีนะ ก็คือของฟรีมันก็โหลดได้ก็จริงแต่อันนั้นน่ะคือมันเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นสมบูรณ์ไง มันก็อาจจะมีการ bug มีอะไรบ้าง แล้วก็เลยซื้อเวอร์ชั่นตัวเต็มดีกว่า เพราะเวอร์ชันตัวเต็มอ่ะ พอเขาขายในร้าน Marketplace อ่ะเขาอัปเดตตลอดไง เวลาตัวเกมอัพเวอร์ชันมา mod ต่างๆ หรือ add-on ต่างๆ ก็จะอัพตามไปด้วยนะ แต่ถ้าเป็น add-on หรือ mod ฟรีอ่ะที่ดาวน์โหลดมา มันอาจจะมีบง bug เยอะ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาไง แล้วก็เลยจะไม่ค่อยโหลด mod เอามาเล่นสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะซื้อในร้าน Marketplace มากกว่า ถึงอาจจะไม่ได้มี mod พวกแบบที่นะเคยทำหลายๆซีรีส์มาก็ตามนะ แต่คือนะไม่ไหวอ่ะกับ mod ที่นะดาวน์โหลดมาฟรีอ่ะคือไม่ไหวจริงๆ คือมันมีบางทีคือมันแบบมัน bug เยอะอะแล้วมันเล่นเกมแล้วทำซีรีส์ต่อไม่ได้อ่ะบางทีอ่ะแล้วก็เลยเลิกดาวน์โหลดมาเลยแล้วก็ไปดาวน์โหลดที่ร้าน Marketplace แทนนะ ซึ่งแล้วก็ได้ดาวน์โหลด Action and Stuff มานี่แหละ แล้วก็ shader มาด้วย แค่ไหนไปดู NPC ชาวบ้านคนนี้แลกอะไรแลกแครอทได้ emerald 1เม็ด ซึ่งน้ำไม่มีแครอทน่ะ เสียดายอะไปหาคนอื่นแล้วกัน ไหนดูซิคนอื่นเขาจะมีเป็นแบบของง่ายๆมั่งไหมอะแล้วทำไมคนนี้แลกไม่ได้อะ NPC ตัวนี้ทำไมแลกไม่ได้อะ แปลกกันนะ เอ๊ะ เมื่อกี้อะไร อ๋อ ขี่ม้า งั้นไปดูคนอื่นแล้วกัน ไหนดูซิบ้านหลังนี้มีคนไหม ไม่มีมีแต่เตียง ปิดประตูไปเดี๋ยวซอมบี้เข้า แล้วกลัวซอมบี้หรือพวก monster มาจัดการพวก NPC ชาวบ้านมากเลยทุกคน กลัวมากๆ กลัวจะกลายเป็นหมู่บ้านร้าง NPC คนนี้ล่ะ แลกหนังวัว6ชิ้น พอดีเลย แถวนี้มีวัวนี่นา โอเคนะรับ quest นี้แล้วกันนะ หาวัว6ตัว แล้วก็เอาหนังมา6ชิ้น เพื่อแลก emerald 1เม็ด เดินหาตั้งนานในที่สุดก็เจอสักที อันนี้คือนั้นเดินรอบภูเขาเลยนะ มันไม่เกิดเลยอะ วัวนี่คือแบบเกิดน้อยกว่าแกะนะ แกะนี่เกิดเพียบเลย จะไปไหนเจ้าวัว นี่ไงได้หนังมาแล้ว2อัน อีก4เท่านั้นก็แลก emerald ได้1เม็ดแล้ว แต่จะว่าไปบรรยากาศมันดูแบบดูดีขึ้นนะ พอเวลาเราใส่ shader ไปเนี่ย ถ้าแยกไม่ออกกับ shader กับที่ไม่ใส่นะ ก็สามารถไปดูคลิปที่แล้วได้นะ คลิปที่แล้วคือไม่ได้ใส่ shader คลิปนี้นะก็ใส่ shader มาก็จะมีความแตกต่างอยู่ เจอพ่อค้าพเนจรด้วย ไหนดูดิมีอะไรขายบ้างไหมโอ้โห ของแต่ละอันนี้คือแบบ ไม่น่าซื้อเลยอะ่ะ คือเอาของดีๆให้หน่อยก็ได้ เอาของที่แบบ ต้องใช้ emerald ที่จริงของพวกนั้นอะทั้งประมาณ 4-5 อย่างนี้ก็หาได้นะ แค่เดินทางไปเรื่อยๆแล้วหาไปเรื่อยๆก็เจอแล้ว แล้วเจอพ่อค้าพเนจรขายของแบบนี้คือน้องเซ็งมากๆเลยนะ ของแต่ละอย่างนี่คือแทบจะใช้อะไรไม่ได้เลย อย่างเช่นดอกไม้เนี่ย คือเราก็หาเก็บตามพื้นก็ได้ไหม ไม่จะเป็นว่าต้องซื้อเลยอ่ะ บอกตรงๆ แต่เขาก็ขายอ่ะ ทำยังไงได้อ่ะ พ่อค้าพเนจรเขาขายอ่ะ ตอนนี้บรรยากาศเริ่มมืดแล้ว ซึ่งเหมาะพอดีเลย ทุกคนจะได้เห็น shader แบบชัดๆนะ ตอนเช้าว่าสวยนะ ตอนคืนสวยกว่านะบอกเลย ซึ่งในระหว่างทางที่นักกลับบ้านนะก็ต้องหาวัวด้วย เพราะตอนนี้คือนัดเจอได้แค่วัวตัวเดียวอะไรไงมาแล้ว บนปุ๊บมาปั๊บเลย เจออีกตัวแล้ว นั้นยังได้แค่หนังมาแค่2อันเองอ่ะ ได้มา3แล้ว หาต่อ อ๋อ แล้วก็ถ้ำนี้ ถามว่าเราจะสำรวจเมื่อไหร่เหรอ ก็คงต้องคิดไว้ก่อนนะฮะเราจะสำรวจอีกทีหนึ่งอ่ะ พอเมื่อ EP ที่แล้วเราก็สำรวจถ้ำไปแล้วอ่ะ ซึ่งถ้ำมันก็ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยคือถ้ำเนี้ย ก็ยังสำรวจยังไม่ครบนะ ถ้าจะไปถ้ำอันใหม่ อันนี้ก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีพวก แร่เหล็กทองหรือเพชรมากกว่านี้ไหม ตอนนี้คือเราต้องการเพชรมากเลยนะ เพราะเราจะเอาเพชรเนี่ยไปทำโต๊ะหนังสือ enchant อะ ซึ่งมันจะทำให้ชุดเกราะกับดาบของเราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่มีอ่ะ และนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืน บอกเลยว่าดาวเต็มท้องฟ้าเลย ดาวคิดว่าอลังการแล้วลองดูนี่ ดูด้านขวาของนั้นนะ คือดวงจันทร์ โอ้โห คือดวงจันทร์คือแบบวอลเลอร์เลย แล้วคือมันสวยมากๆเลยนะ เวลาเดินทางตอนคืนน่ะ ถ้าปกติคือเวลาตอนคืนน่ะก็จะกลัว monster ใช่ไหม ตอนเนี้ยคือน้องไม่ได้กลัวเลยนะ พวก monster เนี่ย น้องหันมาสนใจกับบรรยากาศมากกว่านะ ซึ่งบรรยากาศคือแบบมันดีอะเนี่ยทุกคนดาวแบบว่าเต็มท้องฟ้าเลย ถ้าเป็นเวอร์ชันปกติมันก็มีดาวนะ แต่ไม่ได้แบบเต็มขนาดเนี้ย อ๋อแล้วก็ไม่ได้มีแค่ดวงจันทร์กับดาวอย่างเดียวนะ มันจะมีอันนี้ด้วยนี่ ก็จะมีบรรยากาศเป็นดาวห่างหรือดาวตกนี่แหละ ก็คือบรรยากาศตอนคืนนี่เองก็จะประมาณนี้เลย คือแบบอ๋อแล้วใน shader เนี้ยดวงจันทร์คือแบบว่าสว่างจ้ามากๆเลย โอ้ย skeleton ยิง ทำลายบรรยากาศ มาเจอกัน เอาตีไม่โดน นี่คือน้ำมองไม่เห็นลูกศรนะลูกศรบวกมองไม่เห็นเห็นว่ามุมมองเนี้ยมาตียากด้วยนะ แล้วก็ไม่ค่อยเล่นกับมุมมองนี้เท่าไหร่อ่ะ ถ้าปกติคือเราจะเล่นแค่มุมมองคนที่หนึ่งไง พอเป็นมุมมองนี้ก็โอเคอยู่นะ แต่ข้อดีของมุมมองนี้นะ คือจะได้เห็นแบบมุมมองได้ไกลกว่ามุมมองคนที่หนึ่งอีก แต่ข้อเสียคือมันต้องแบบว่าต้องกลับมุมหน่อย เพราะมันจะเห็นแค่ข้างหลังอ่ะ มันไม่เห็นข้างหน้าไง โอเค ตอนนี้เช้าแล้วก็จะไปหาวัวต่อนะ เพื่อทำ quest ต่อ เพราะตอนนี้คือน้องมี อ้าวหนังวัวน้องมีอยู่แล้วดินะ9 อัน ลืมไปเลยแน่ตัวเองมีหนังวัว ตอนที่เราจะไปหาชาวบ้านที่รับหนังวัวขาย นัดว่าเราจะมาทำแปลงปลูกไม่ได้ปลูก คอกวัวดีกว่า ถ้าเดินตามหาวัวไปเรื่อยๆ มันจะใช้เวลานานเกินไป เผลอๆใช้เวลาทั้งวันได้แค่ 2-3 ตัวเองสำหรับวัว หนังก็จะได้น้อย เลยมาทำคอกวัวดีกว่า กลับมาใส่รั้วแล้วก็มาเพาะพันธุ์ต่อไม่ต้องไปเสียเวลาเดินตามหาวัวแต่ละตัวเพื่อให้ได้หนังมา นี่ไงเจอวัวแล้ว แล้วนะเอาฟางข้าวมาด้วยนะรอวัวเทได้1ตัวไอเดี๋ยว2ตัวเนี่ย มาตามมา ตามมาแต่ตอนนี้คือนะยังไม่ได้คาบรั้วนะ ที่จริงนะก็จะคาบอะแต่นะไม่รู้ว่านะจะเอาไปวางที่ไหนอะ เอาไว้ค่อยหาจุดทำคอกวัวแล้วกันนะ ก่อนที่นะจะเข้าหมู่บ้านนะจะเอาวัวฝังไว้ในนี้ก่อน ไม่ใช่ฝังดิ ไปอยู่ในหลุมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ2ตัวเนี่ย ลงไปฟ้าเจ้าวัว ลง โอเคเรียบร้อยแล้วก็อุดดินตรงนี้ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วสำหรับคอกวัวชั่วคราวนะ ก็จะอยู่ในดินไปก่อน แล้วก็เอาฟางข้าวที่น็อตเก็บมาเนี่ย เอาให้เจ้าวัวกิน ก็มีลูกกันซะ จะได้เพิ่มจำนวนประชากรขึ้น เนี่ยได้มาแล้ว พี่น็อตจะเข้าหมู่บ้านนะไปหาวัวอีกประมาณ 2-3 ตัวแล้วกันนะไหนๆก็มีเชือกอะ ไม่เจอวัวสักตัวเลยอ่ะทุกคนนี่นะเดินตามหามานานแล้วนะ ไม่เจอเลยแต่เจอฟักทองตรงนี้ดีเลยนะต้องการฟักทองเอาไปทำเป็นพายฟักทองแล้วก็เอาไปทำเป็นสโนว์ฟักทองเขาเรียกว่าอะไรนะตุ๊กตาหิมะ ตอนนี้นะยังไม่ได้ทำการเดินทางไปหาไบโอมอื่นก็ตามนะแต่เก็บฟักทองไว้ก่อนละกัน ไหนๆก็แบบว่าโชคเข้าข้างได้ฟักทองมาเนี่ยได้เยอะด้วยนะตอนนี้ก็เอาไปทำเป็นพายฟักทองก่อนละกันนะ วัวมันหายไปไหนหมดเนี่ย ไอเนี้ยนะเดินมาหาตั้งนานแล้วนะคือยังไม่เจอวัวเลยเนี่ยอันนี้คือจะเข้าโซนหมู่บ้านแล้วนะ ก็ยังไม่เจอวัวเลยฟะแล้วไงนะเกือบตกหน้าผาตายดีนะเบรกอีททัน ถ้าเดินไปอีกบล็อกหนึ่งคือนะตกตายแล้วนะ แล้วคือถ้ำมันไม่ได้ถ้ำเล็กๆไงเป็นถ้ำใหญ่ ถ้ำที่นะยังไม่ได้สำรวจ แต่ตอนนี้คือวัวอยู่ตรงไหน อ๋อนั่นไงเจอแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้ ฆ่าเลยแล้วกัน คือถ้าจับเอาไปที่บ้านเนี่ยก็ต้องวิ่งไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไม่อยากจะวิ่งไปอีกรอบหนึ่งเพราะไหนๆคือมาตรงหมู่บ้านแล้วอะ เดี๋ยวจะเอาหนังวัวเนี่ยเอาไปแลก emerald จากชาวบ้านคนหนึ่งที่รับซื้ออะ ในระหว่างที่นะกำลังจะเดินเข้าหมู่บ้านนะบอกเลยว่าบรรยากาศที่คือสวยมากๆเลยบรรยากาศคือมันดีอะ มันดีแบบดีจริงๆอะ shader นี้นะก็ซื้อมาจากในร้าน Marketplace เหมือนกันนะ ราคาก็จะถูกลงมาหน่อยนะก็ราคาก็ประมาณ200กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มมากเลยสำหรับ shader นี้ จริงๆมันก็มีของฟรีอะแต่ของฟรีอย่างที่บอกนะตอนนี้มันไม่สามารถลงในตัวเกม Minecraft Bedrock ได้ไงนะตอนเนี้ย แต่ถ้าเป็น Minecraft เวอร์ชันทดลองอ่ะอันนี้คือสามารถดาวน์โหลดลงได้นะแต่อาจมันจะกระตุกอยู่บ้างหรือว่าอาจจะกระตุกมากๆก็ได้นะนะเคยลองเล่น Minecraft Beta มาแล้วไงหรือ Minecraft เวอร์ชันBeta Test หรือทดลองอ่ะ คือก็ลองมาแล้วอ่ะ มันก็แบบ lag จริงๆก็ไม่ไหวที่จะเล่น แล้วทำไมมีชาวบ้านมาอยู่ตรงนี้ชุมนุมกันเนี่ย หรือว่าเขาคุยอะไรกัน ไหนคนนี้แลกอะไรอ่ะ แลกเป็นดินเหนียวซึ่งไม่มีอ่ะและ NPC ที่แลกหนังวัวอยู่ไหนอ่ะ ไม่ได้อยู่ในนี้หรอ คนนี้ล่ะ นี่แลกอะไรแครอท22อันแลก emerald 1อันไม่คุ้มนะ คือมันค่อนข้างจะแพงไปหน่อยแลก emerald 1อันเนี่ย ระหว่างนี้นะตามหา NPC ที่เล่นหนังวัวก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่าตอนเนี้ยอยู่ไหนกันแน่นะ คนนั้นหาไม่เจออ่ะ คนนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ คนนี้แลกมันใช่ใช่ไหมโอเคใช่ไอคนนี้แลกมันแล้วคนนั้นล่ะ NPC คนนั้นล่ะอย่าเพิ่งไปนอนพี่อย่าเพิ่ง ขอดูของก่อน ตื่นก่อนตื่นก่อน ไหนอ้าวทำไม NPC ตัวนี้ไม่สามารถแลกของได้อ่ะ ปกติคือมันต้องแลกได้ไม่ใช่เหรอ สังเกตได้ว่านะจูงวัวมาหนึ่งตัวเพื่อกลับบ้านนะโอ้และบรรยากาศนี่คือแบบดูที่แสบตามาก บอกเลยว่า shader นี่คือแสบตามากๆเลย เวลาแบบดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ลงเนี่ย คือแบบแสบตาแสบตาแล้วก็จะมีหิ่งห้อยด้วยนะ แต่อันนี้คือมันไม่ได้เป็นแบบว่าหิ่งห้อยที่สามารถจับได้นะ มันเป็นแค่วอลเปเปอร์เฉยๆอะ เป็นพวกที่ไม่สามารถตกแต่งหรือว่าจับแต่งอะไรมันได้นะ ก็จะเป็นแบบว่าแค่วอลเปเปอร์เฉยๆอะก็คือแบบเพิ่มบรรยากาศขึ้นมา ก็จะมีหิ่งห้อยเรืองแสง ก็จะมี พวกแสงตกกระทบ อาจจะมีพวก หิ่งห้อยหรือไรฝุ่นอะไรก็ตามนะ ที่มันมีอ่ะหรือหมอกในตอนเช้าหรือตอนกลางคืนมันก็จะมีด้วยนะ นอกจากอย่างอื่นนะมันก็จะมีพวกดาวตกด้วยนะ ที่เห็นไปเมื่อคืนนี้ก็จะมีดาวตกด้วยนั่นเอง แต่ตอนนี้คือบอกเลยว่าเดินชิลมาก คือไม่กลัว monster ใดๆทั้งสิ้นเพราะตอนนี้อินกับบรรยากาศสุดๆ คือบรรยากาศแบบนี้คือน็อตชอบมากเลยนะ คือน็อตรอคอย shader มานานมาก คือน็อตรอคือประมาณเกือบ3 ปีได้อะตั้งแต่ Minecraft อะเขาเอาออกไปเอา shader ของ Minecraft Bedrock อะออกไปในเวอร์ชัน 1.18.30 อะไอตอนที่เอาออกไปคือ shader มีการใช้ไม่ได้เลย ถ้าซื้อในร้านค้า Marketplace อันนี้คือสามารถใช้ได้เลยนะ และนี่ดูดิ บรรยากาศคือสวยมากเลย มีดาวเต็มฟ้า ดวงจันทร์เรืองแสงขนาดใหญ่ แล้วก็มีดาวตกด้วยอ่ะ คือมันเป็นบรรยากาศตอนคืนที่แบบไม่น่ากลัวนะ ถ้าปกติคือบรรยากาศตอนคืนมันก็จะมืดๆไง แต่นี่คือไม่มืด จะมีพวกแบบดวงจันทร์เรืองแสง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว แล้วก็มีดาวตกด้วยนะ ก็มีซอมบี้ใส่ชุดเกราะด้วย นี่แน่โอเคนะจะเอาวัวเข้าหลุมก่อนแล้วกันนะ ลงไปสิเจ้าวัว ลงไป ลง แค่นั้นแหละ โอ้โห บอกเลยว่าจะใช้เวลานานมากเลยนะฝ่าจะเอาวัวลงได้เนี่ย เรามาดูบรรยากาศดีกว่านู่นมันก็จะมีดาวใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ดาวเล็กๆมากมาย แล้วก็มีดวงจันทร์ที่เรืองแสงส่องประกายอยู่บนดิน คือส่องประกายจริงๆ หายไปแล้วด้วย โอเคนะรีบไปนอนดีกว่า เดี๋ยวมี monster เกิดไปเยอะมากกว่านี้อีก โห ถ้านอนไม่อยู่บนเตียงซะด้วยนะ โอเคทุกคนตอนนี้นะหาจุดที่วางคอกวัวได้แล้วนะ ก็จะเป็นจุดที่ไม่ได้ไกลจากบ้านของน็อตสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ไกลอยู่นะนิดนึง ก็จะเป็นแบบว่าคอกไม่ได้ใหญ่มากนะ ให้อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ค่อยเอาวัวขึ้นมา แต่ตอนนี้คือเราต้องไปตัดต้นไม้ก่อน เพราะตอนนี้คือไม่มีไม้เลย พอไม้นะใช้ไปหมดแล้วเมื่อ EP ที่แล้วที่เราลงถ้ำอ่ะ ใช้ค่ะอุปกรณ์ใช้ทำท็อตไปเยอะมากเลย นี่ต้นไม้เพียบเลย แล้วก็มีดอกไม้ด้วยนะ อ๋อแล้วดอกไม้เนี่ยเราสามารถเอาไปคราฟเป็นเตียงหลายๆสีได้ด้วยนะ และเตียงหลายๆสีเนี่ยจะเป็นสีส้มสีแดงสีขาวหรือสีน้ำตาลหรือสีอย่างอื่นเนี่ยซึ่งเตียงนะลืมบอกไปว่ามันก็เปลี่ยน texture ต่างๆด้วยนะ มันไม่ได้เป็นแบบว่าเตียงแบบปกติเหมือนของเวอร์ชันปกติของ Minecraft นะ แค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือเปลี่ยนหมดเลยนะ อย่างเช่นที่นัทเห็นในหมู่บ้านนะ ก็จะเป็นเตียงสีเหลือง ลักษณะจะคล้ายๆผึ้ง ที่เห็นได้ชัดเลยคือเตียงอ่ะ คือมันเห็นลายเป็นผึ้งแบบชัดเจนเลย ส่วนสีอื่น อันนี้เราก็ยังไม่เห็นนะว่ามันจะเป็นอะไรบ้างนะ แต่เตียงที่นัทอยากได้ที่สุดเลยคือเตียงสีเขียว เพราะเตียงสีเขียวเนี่ย คือมันเป็นลาย creeper อ่ะ อันนี้คือเราชอบมากเลยอ่ะ เตียงสีเขียวอ่ะ แต่สีเขียวเนี่ย เราต้องไปหา biome ทะเลทรายมานะสิ การใช้สีเขียวอ่ะ มันต้องใช้กระบองเพชรน่ะ ซึ่งหวังว่าเราจะเจอ biome ทะเลทรายนะ เพราะเป็น biome ที่น้องอยากจะไปมากๆเลยเพื่อไปหาพวกวัตถุโบราณน่ะ แต่ตอนนี้คือน้องยังไม่ไปนะ เพราะยังเก็บฟาร์มทรัพยากรอะไรต่างๆก่อน พอได้ทรัพยากรมากเพียงพอแล้วนะก็จะออกเดินทางครั้งใหญ่กันนั่นเอง ก็จะออกไปจากหมู่บ้านนี้แล้วก็บ้านหลังที่เราสร้างไว้เป็นกระท่อมเล็กๆตรงนั้นน่ะ และก่อนไปนะก็จะคราฟเป็นเข็มทิศเอาไว้นะ พอเราได้ redstone มา เราจะได้รู้ว่าจุด save หรือบ้านกระท่อมของเราได้อยู่ตรงไหน พอในระหว่างเดินทางเราจะไม่นอน save เลยนะ เราจะเดินทางไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยระวังพวก monster ตอนคืนเอาไว้ด้วย เข้ามาเจ้าพวกวัว เข้ามา อันนี้คือกรงของพวกเจ้า อยู่กันดีๆนะ อย่ากระโดดหนีออกมานะอย่าให้เห็นนะ ไม่งั้นจะได้เป็นสเต็กคืนนี้ได้อุ้ยขอโทษไม่สิ นี่ก็จะเป็นหลักฐานนะ ถ้าดื้อนะจะโดนตีแล้วก็จับไปสเต็กนี้นะ โอเค โอเคนะ ออกไป ออกไปจะออก เข้าใจนะ วัว3ตัว ถ้าหนีกระโดดคอกมาได้เป็นสเต็กแน่นอน แล้วตัวที่อยู่ในหลุมก็เหมือนกันนะ ถ้าดื้อถ้าออกมาจากรั้วนะ ได้เป็นสเต็กกันแน่นอน พอมองฝีหน้าหลายตัวนี้ไม่กล้าทำเลยนะ ไม่กล้าหยิบเอามาเป็นสเต็กเลย เห็นหน้าหลายหน้าแล้วนะสงสารนะเข้ามา อาจจะอึดอัดหน่อยนะ เพราะมีตัวเล็กตัวใหญ่ เอาไว้ค่อยขยายข้อแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ทนอยู่ไปก่อน โอเค เอาแล้วทำไมออกมาล่ะ บอกว่าไง เดี๋ยวนะมันเป็นลูกวัวนี่นะ งั้นก็ผูกเชือกเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อยู่นิ่งๆ มาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ นี่มาอยู่กับเพื่อนที่อยู่ในคอกเนี่ย อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ นี่แค่เดินทางมาที่หมู่บ้านนะ จะมืดอีกแล้ว ตรงนี้มีฟางข้าวพอดีเลยพวกวัวจะได้มีอาหารกินด้วย เพราะตอนนี้คือไม่มีพวกฟางข้าวให้วัวกินเลย แล้วนะก็จะมีอาหารกินด้วยนะ ถึงตอนนี้ในหีบนะก็จะมีเนื้อค่อนข้างจะเยอะหน่อย แล้วมีแมวอยู่ในคอกด้วย ดีเลย มาเป็นสัตว์เลี้ยงมา พอดีเลยอยากจะเลี้ยงแมว เอาแมวกลับบ้านดีกว่า ถึงตอนนี้นะยังไม่สามารถจับแมวได้นะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีป่า ยังไม่ได้ไปหา แต่ก็จับมาก่อนแล้วกัน เอาไปอยู่ที่บ้านก่อน เอ๊ะ ตรงนี้มีแมวขาวด้วย แต่ไปอีกตัวหนึ่งดีกว่า เอาอย่างนี้สิ เอา โอเค เอาตัวนี้แล้วกัน กลับบ้านดีกว่า ก็จะเดินทางกลับบ้านต่อนะ แต่พอนะเจอ monster เมื่อคืนเข้าไปนะ คือนะไม่อยากจะเดินทางต่อเลยกลัวแมวตายไม่ใช่เลยหรอก คือนะไม่สามารถออกจากหมู่บ้านได้เลยเพราะ monster เต็มเลย ไหนๆนะก็มาอยู่ที่หมู่บ้านนี้แล้ว ชาวบ้านที่รับหนังวัวอยู่ไหนนะ คนนี้ปะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ดินเหนียว แล้วบ้านนี้มีใครไหม ไม่มี เอ๊ะ อยู่ไหนนะ อันนี้นะก็หามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เมื่อวานก็ไม่เจอ วันนี้ก็ไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ย ทุกคนในที่สุดนะก็เจอ อยู่ในบ้านนี่เอง หาทั้งหมู่บ้านไปสิ 2-3 วันเนี้ย นี่ก็หาไม่เจอหรอก ถ้าไม่ได้เช็คในบ้านเนี่ย คืออยู่ในบ้านติดอยู่ตรงเนี้ย ไม่ไปไหนเลย ไหนๆก็อยู่นี่นะ ฝากแมวด้วยแล้วกัน ในชั้น2มีอะไรไหม โอเค ไม่มี นี่ฝากแมวไว้ด้วยนะ อ้าว หายไปไหนอะ เอ้า โอเค ภารกิจต่อไปไปทำ quest หาดินเหนียวมาให้กับพ่อค้าดีกว่า นักแกะสลักหิน ซึ่งดินเหนียวที่น้าตามหาได้ก็คือบริเวณตรงนี้นะ แล้วก็น้าลืมไปเลยว่าน้ามีพ่อค้าพเนจรอยู่ตรงนี้นี่นา อ้าว เขา respawn หายไปแล้วอะ คือน้าลืมไปสนิทเลยว่ามีพ่อค้าอยู่ตรงเนี้ยคนหนึ่งอะ ที่นักขังเอาไว้ตรงดินน่ะ เพราะพ่อค้าคนเนี้ยเขามีต้นอ่อน ต้นไม้ใหม่ ต้นไม้ใหม่ไบโอมใหม่อ่ะ อยากจะเห็นม็อบใหม่อ่ะ ยังไม่เคยเห็นเลย เห็นในแค่ภาพอ่ะ ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลยอ่ะ ไม่น่าลืมเลยอ่ะ ตั้งแต่ EP แรกๆอ่ะ เราไม่น่าจะลืมเลยอ่ะ แต่ดีอย่างหนึ่งว่าเราได้ดอกไม้ชนิดใหม่มาของไบโอมใหม่อ่ะ เราได้มาจากพ่อค้าพเนจรอ่ะ จำได้ไหมที่น้าปลูกเอาไว้ห้องใต้ดินของนั้นอ่ะ ห้องมืดๆตรงนั้นนั่นแหละ อันนั้นคือดอกไม้ชนิดใหม่ แต่นะไม่มีต้นไม้ชนิดใหม่เลยสิ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลย อันนี้มันใช่ดินเหนียวหรือเปล่าเนี่ย คือนั้นดูไม่ออกอ่ะ คือ texture มันเปลี่ยนไง แล้วสีอ่ะของดินเหนียวกับหินเหล็กไฟเนี่ย คือมันคล้ายๆกันนะ แต่อันนี้นะว่านะเจอแล้วนะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย เราว่าน่าจะใช่นะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอเค อันนี้ดินเหนียว แค่นี้นะก็มีเหนียวเอาไปแลก emerald ได้แล้วซึ่งนะก็จะขุดไปเยอะๆเลยทุกคน จะได้เอาไปแลกแบบทีเดียวไม่ต้องวิ่งมาขุดอีก แล้วก็ดินเหนียวเนี่ยนะคิดว่าอย่างเราจะเอาไปทำพวกโอ้ยเดี๋ยวหายใจไม่ออก พวกบล็อกอิฐด้วยนะ บล็อกอิฐนี่คือเราจะเอาไปทำเป็นบ้าน แต่ถ้าจะทำเป็นบ้านหนึ่งหลังนี่คือเราต้องใช้ดินเหนียวประมาณมหาศาลเลยนะ ถ้าจะสร้างบ้านหลังหนึ่งอะ แต่ตอนนี้คือก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะสำหรับดินเหนียวอะ เพราะตอนนี้คือมันยังไม่ถึงเวลาการสร้างบ้านใหม่ไง เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ออกเดินทางเลย ฟาร์มดินเหนียวเพลินไปหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้ว ต้องรีบไปแลกกับพ่อค้าก่อน เดี๋ยวก่อนพ่อค้า NPC จะโดนซอมบี้กินไปซะก่อน อ๋อแล้วก็ตรงนี้มีวัวด้วย เอาไปเลี้ยงในคอกที่บ้านดีกว่า ค่อยๆเดินตามมานะเจ้าวัว นี่กระโดดตามมา อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็จะถึงหมู่บ้านแล้ว แค่ขึ้นเขาตรงนี้มา ตามมา ทุกคนดูวิวด้านขวาสิ คือตอนเนี้ย ดวงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าไป เพราะก็ดวงจันทร์กำลังขึ้น คือดวงอาทิตย์คือมองตรงเนี้ย คือบรรยากาศคือสวยมาก น่าเสียดายนะไม่ได้เห็นตอนที่ดวงอาทิตย์ตกอ่ะ ถ้าดวงอาทิตย์ตกบอกเลยว่าทุกคนแสบตาแน่นอน คือทั้งดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์น่ะ มันสว่างจ้ามากๆเลย นี่ขนาดดวงจันทร์นะตอนคืนนะดูดิ คือมันสว่างมากอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่นะ เพราะมันเพิ่มความสมจริงมากขึ้นน่ะสำหรับตอนคืนนะถ้าปกติตอนคืนเนี่ย ถ้าดวงจันทร์ไม่เดี๋ยวซอมบี้มา เพราะดวงจันทร์ไม่เรืองแสงเนี่ย มันก็จะเพิ่มความน่ากลัวนะ เพราะมันไม่ได้แบบมีแสงสว่างอะไรเยอะไง โอเค ตอนนี้แมวยังอยู่นะ แมวยังไม่หาย แต่ตอนนี้เราต้องหาที่นอนก่อน อ้าวข้างบนมันมีเตียงไม่ใช่เหรอ เอ้าไม่มี อ้าวลูกวัวล่ะอ๋ออยู่นี่ โอเคงั้นก็นอนก่อนแล้วกัน ปิดประตูก่อนเดี๋ยววัวเข้า อ๋อพอดีเลยเราได้ไปล่าปลามาด้วยนะ ให้แมวสัก4ตัวแล้วกันเราจับได้แค่นี้เดี๋ยวไม่ได้กินจะให้แมว1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวมีเมชั่นตอนที่เลียขาด้วยแต่มันไม่เชื่อม จับไม่ได้อ่ะ ฝากให้4ตัวปลาแซลมอนแดงด้วยนะ แต่ตอนนี้ต้องนอนก่อน ตื่นก่อน ขอนอนก่อนนะขอบคุณ พีซีตัวนั้นมันเป็นนะโอ้โหดวงที่แสบตามาก พีซีตัวนั้นอยู่ไหนอะเอาเดี๋ยว พีซีชาวบ้านโดนซอมบี้ไล่กัดอยู่ เอ๊ะคนไหนนะที่รับดินเหนียวแลกไปเอามาเล่าอ่ะ คนนี้เปล่า เอ๊ะใช่ไหม หนีฝีวัวตามมาไหมโอเค อย่าเพิ่งหนีพี่ซี่ อ๋อคนนี้ที่รับดินเหนียวแลกซื้อ emerald นี่นะ ใช่ไหม อ้าวทำไมเป็นคนรับซื้อหนังวัวล่ะ เอ้า เอ๊ะหรือไม่ใช่บ้านหลังนี้ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ คนนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง กินเหนียวเลข emerald 1อันนี่จัดไปเลย เอามาเยอะมากๆเลยแล้วน่าจะได้ประมาณ20 เม็ดนะ นั่นไงนั้นได้20 เม็ดจริงด้วย และที่เหลือที่สามารถแลกได้ก็คือเป็นหินเผา ซึ่งหินเผาเนาะมีนี่นา หินเรียบอะหินเรียบนี่สามารถแลก emerald ได้1 เม็ดอย่าเพิ่งเปลี่ยนของไปไหนนะ โอเค อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนล่ะ ให้อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวไปเอาหินเรียบมาให้ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงบ้างนะสำหรับการตามหาวัวกับรับ quest NPC มาเพื่อเอามาแลกเป็น emerald ซึ่งตอนนี้นะก็มี emerald 20 เม็ดแล้วในมือนะตอนนี้อ๋อแล้วก็น้องได้เพิ่ม shader มาด้วยนะ ซึ่ง shader นี้จะเป็น shader อันเดียวกันที่ mod Animation Action and Stuff เขาเอามาใช้โปรโมทวิดีโอโปรโมทของเขาเอง ซึ่งเป็น shader เดียวกันที่นะเอามาลงนั่นเองก็บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะ โดยเฉพาะดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์นี่คือแบบแสบตามากอ้อแล้วก็มันมีดาวตกด้วยนะ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยโอเคคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย